สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะฮะ
สวัสดีค่ะ
กับเผ็ดมันส์UNCUT อยู่กับแอนนาค่ะ
และจ๊ะจ๋าปลากัดไทย
เออประกาศไทยไประดับโลกเลยนะ
นี่ได้แรงบันดาลใจมาจากอแมนด้าเลยนะ
แต่สวยมากเลยนะชุดเธออะดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศไงไม่รู้ เหมือนไหม
ซับซ้อนซ่อนเงื่อนโอเคแต่เพื่อนทรยศไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
แต่วันนี้ได้ข่าวว่าเธอจะมาเปิดอะไรเป็นที่แรก
ไม่แรกหรอก เป็นที่หนึ่ง
อะจ๊ะ อะจ๊ะคุณผู้ชม
ที่แรกคือที่แรก อันนี้คือที่หนึ่ง
คุณผู้ชมที่ดู YouTube อยู่นะคะกดกระดิ่งกด subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดคุณแอนนาที่แรกที่หนึ่งและคุณผู้ชมที่ดู
ใช่ค่ะ
Facebook อยู่ผ่านเพจใช่ไหมคะ
แชร์ลงกลุ่มเลย
แชร์เลยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์มาหาเราสองคนด้วยนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะบอกเลยว่าใครที่มีเพื่อนเยอะไปตามเพื่อนมาเพราะว่าคุณก็คือผู้นำกลุ่ม
อ่ะวันนี้เป็นเรื่องราวดราม่าแรกนะฮะคือเมื่อวานนี้
ค่ะ
เมื่อหลายวันก่อนละกัน ไม่ใช่เมื่อวานนี้
ค่ะ
เมื่อประมาณ สี่ห้า วันก่อน แม่น้ำหนึ่งเขาก็ลงโพสต์แคปชั่น
ค่ะ
พร้อมกับภาพสุดเซ็กซี่มากนะฮะ
เราเปิดได้ไหมภาพนั้นน่ะ
เปิดได้ไหม
โอ้โห
ภาพนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ อีกภาพหนึ่งอะอลังการมาก คือช่วงหลังเนี่ยแม่น้ำหนึ่งเขาก็จะลงความเซ็กซี่ความสวยภาพแบบเป็นสรีระผู้หญิงอะเนี่ยเนี่ยภาพเนี้ย ภาพเนี้ย
เฮ้ย
จริงๆแล้วมันไม่ได้แรงมากนะ แต่ความที่มันเป็นสองรอบเป็นสองแนวมันเลยแรงดูแรง
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับแม่น้ำหนึ่งคือแม่โสดแล้วแม่จะทำอะไรก็ได้เหรอ
คราวนี้ก็มีคนมาด่าค่ะ บอกว่าแต่งตัวโป๊ชอบทำตัว สิบเอ็ดรอดอนะฮะคนก็มองว่าตัวเองพยายามนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามทำตัวให้เป็นเจ้าแม่ให้คนนับถือพยายามให้หวยแต่ทำไมทำตัวแบบนี้ มันทุจุดๆนะฮะ คราวนี้ แต่จริงๆแล้วเอาจริงๆนะ พูดแบบนี้แม่หนึ่งกับฟ้องได้เลยนะ
ทุเรศน่าเกลียดมากกว่า
แล้วจะบอกว่าแกฟ้องจริงนะ
โล
เออแม่หนึ่งแกเป็นคนจริงนะแกฟ้องจริงนะแกรวมรวบรวมสำนวนคดีแกฟ้องนะจ๊ะ อย่าเที่ยวหาด่าแกเลยเปื่อย
โอ้โห
จริงๆแล้วเราว่าเรื่องการแต่งตัวเนี่ยมันควรจะหมดจากโลกนี้แล้วป้าที่แบบว่าผู้หญิงห้ามแต่งตัวโป๊คือเอาจริงๆอันนี้ไม่ได้เข้าข้างแม่หนึ่งนะในส่วนตัวเรามองว่าผู้หญิงจะแต่งตัวแบบไหนก็ได้โดยที่เขาจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนจะศรัทธาไม่ศรัทธาชอบไม่ชอบก็เป็นเรื่องของอีกฝ่าย
อ่ะงั้นจะพูดในมุมป้าได้ไหม
อ่าได้แต่ถ้าเขาเป็นแม่ชีไม่เหมาะ
ในมุมป้า ไม่ <laughs>
อ่ะฉันพูดเลยถ้าเขาเป็นแม่ชีถ้าเขาเป็นผู้ทรงศีลเป็นทำอาชีพเกี่ยวกับรักอาเกี่ยวกับ อาทรงเจ้าอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะ
เออเรือนร่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้อาชีพเขาอะพูดตรงๆก็คือให้เลขด้วยซ้ำ
อ่ะ คืออันอันดับแรกนะแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นเป็นฆราวาสเป็นคนเหมือนเราทั่วไป
อ่ะใช่
นะสามารถแต่งชุดอะไรก็ได้ทีนี้เนี่ยที่แม่น้ำหนึ่งดังขึ้นมาเพราะว่าน้ำหนึ่งให้เลขใช่ไหมแต่แม่น้ำหนึ่งไม่ได้มีอาชีพเป็นคนทรงเจ้าไม่ได้มีอาชีพเป็นผู้ทรงสีไม่ได้มีอาชีพที่จะให้เลข
ค่ะ ค่ะ
ถูกป่ะฮะทีนี้
อาชีพเขาว่าให้เลขแต่ว่าไม่มีอาชีพที่แบบว่าเกี่ยวกับว่านุ่งขาวห่มขาวการถือศีลอะไรแบบนี้ดังนั้นเราว่าสิทธิบนเรือนร่างมันเป็นเรื่องที่พูดกันมาตั้งแต่อเมริกาแล้ว
แบบ อะไรอย่างนี้ แต่ ของเขา ใช่แต่ ในความที่เป็นคนที่ติดตามแม่น้ำหนึ่งอ่ะไม่ได้มีแต่เด็กๆที่จะเปิดใจกว้างไง
อ่ะ ถ้าเข้าใจ
ก็จะมีคุณป้าคุณแม่คุณพ่อที่แบบรู้สึกว่าแบบ
บางคนน่ะนี่
ขอบคุณที่ให้โชคให้ลาภเขา
บางคนน่ะไปตั้งความคาดหวังว่าคนที่ฉันชอบจะต้องเรียบร้อยจะต้องเป็นคนดีจะต้องเป็นคนแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้เราจะบอกให้แยกก่อนนะว่าการที่เป็นคนดีกับการที่แต่งตัวโป๊เป็นคนละเรื่องกันนะ
เป็นคนละเออเป็นคนละแบบกัน
บางคนแต่งตัวโป๊แบบเปิดหมดเลยนะแต่เป็นคนดีมากเจอคนชอบช่วยเหลือเข้าวัดทำบุญก็ได้
ค่ะ เป็น character ของเขา
ดังนั้นนะ character เนี่ยมันมีความแตกต่างแล้วก็การแต่งตัวเนี่ยเราว่าเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลอ่ะเดี๋ยวไปฟังแม่หนึ่งพูดกัน
เออ
คนที่ชื่อว่าอีน้ำหนึ่งเนี่ยยังไงทำอะไรก็โดนด่า เป็นคนแต่งตัวแบบนี้นะคะ เสื้อก็จะเปิดหลังแบบนี้ มองข้างหน้าเหมือนจะเรียบร้อยแต่ก็ต้องโชว์หน่อยมันเป็นเรื่องปกติ ไม่ได้เกี่ยวค่ะว่าคนศรัทธาพญานาคจะต้องเป็นคนดีการที่หนึ่งมีปู่คุ้มครองหนึ่งแต่งตัวแรดหนึ่งแต่งตัวโป๊ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งเป็นคนนะคะ แล้วหนึ่งแต่งตัวแรดแต่งตัวโป๊ไม่ได้หมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกลียดค่ะ เพราะฉะนั้นคิดใหม่ชีวิตเป็นคนแต่งแบบนี้อยู่แล้วแต่งบ่อยแต่ไม่ได้อัพลงเพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้กูท้อง ท้องอยู่ไงท้องแล้วจะใส่กางเกงยีนขาสั้นมันก็ติดท้องไงมันก็ใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ได้มีลูกไม่ได้ท้อง ก็แต่งได้ก็แต่งแบบนี้นี่คือเป็นตัวเรานี่คือตัวอีฉันเอาเวลาคาดหวังในตัวกูเอาไปคาดหวังชีวิตอนาคตของตัวคุณเองพรุ่งนี้จะอะไรพรุ่งนี้จะทำงานอะไรพรุ่งนี้จะขายอะไรชีวิตวันข้างหน้าจะมีอะไรจะซื้อบ้านซื้อรถลูกจะเป็นแบบไหนครอบครัวจะเป็นแบบไหนละลูกหลานญาติพี่น้องจะเป็นแบบไหนเอาเวลาไปคาดหวังในตัวเขาดีกว่าอย่ามาคาดหวังในตัวกูกูเป็นแบบนี้อย่าพูดว่ากูดังแล้วเป็นแบบนี้เพราะคนกูขายบาร์ปีกนกกูเปิดนมให้ลูกค้าดูกูก็เป็นแบบนี้อันนี้เรื่องจริงหนึ่งจะกับใครเอากับใครไปไหนทำอะไรอะไรยังไง ขอใช้คำว่าไม่นะคะ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว นะคะจะมีผัวกี่คน จะซื้อผู้ชายกินไหม ผัวจะหล่อไหมผัวจะรวยหรือเปล่าหรือจะมีคบทอมหรือจะคบผู้หญิงอันนี้นะคะเรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนตัวนะคะ
เอาดีๆคืออันเนี้ยนี่จะบอกว่าฉันตามนางมาตั้งแต่สมัยแม่หนึ่งเนี่ยขายบาร์ปีกนกสมัยก่อนน่ะแกจะเอาบาร์ปีกนกมาแปะหน้าอกเลยนะแล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก่อนจุดธูปอีกนะ
อันนั้นมันเป็นอาชีพเขาต้อง present ให้ลูกค้าดู
อันนี้เป็นก่อนจุดธูปอีกนะเนี่ยบาปีกนกตัวนี้นะคุณผู้ชมขานี่นี่แปะแบบนี้นะแล้วมันกระชับนะทำให้ออกได้รูปเนี่ยแล้วเขาทำเนี้ย
แต่ถ้าแบบนี้ฉันชอบนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าฉันจะได้เห็นว่าทำยังไงไง
เธอ แล้วตอนที่เขามาให้เลขเพราะตอนเขาท้องเขาเลยไม่ได้ขายบราเขาก็เลยมาให้เลขแทนแล้วจังหวะที่ให้เลขก็เลยเลขเข้ามาหลายๆงวดติดต่อกันก็เลยดังเป็นแม่น้ำหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
เขาไม่ได้ดังจากการที่แบบว่าเป็นผู้ทรงศีลหรือว่าเป็นผู้แบบนุ่งขาวห่มขาวอะไรแบบนี้มาก่อนนะ
ไม่ใช่ เออ
ดังนั้นน่ะเราเข้าใจคนที่มาด่ามาว่านะว่าเออคาดหวังตั้งความคาดหวังไว้ตัวเขาว่าเขาจะต้องแต่งตัวแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้
บางทีบางแต่แต่ว่าบางทีไม่ได้คาดหวังบางทีคุณยายคุณป้าคุณแม่เขาไม่ชินไม่ชินกับการเปิดเผยเนื้อหนังขนาดนี้เขาก็เลยบอกว่าเออมันอาจจะไม่เหมาะแต่วิธีการพูดเขาอาจจะไม่ค่อยน่ารักทีเนี้ยพอเจอแม่น้ำหนึ่งเนี่ยตอบกลับไปว่า
อืม อ่า ก็เลยแรงเลย
ไม่เสือกนะคะ เรื่องส่วนตัวนะคะคือเป็นคำพูดน้ำเสียงนุ่มๆนะแต่ว่า
อ่าแต่แรง
กลัวแล้ว
แต่จริงๆแล้วแกเป็นคนนิสัยดีนะนี่พูดเลยว่าเจอตัวจริงอ่ะเป็นคนคบได้คนหนึ่ง จริงๆ เป็นคนคบได้เลยแหละเป็นคนจริงใจตรงไปตรงมานะฮะ